You wanna you wanna be ลบ
มันนบีโลก
Hello hello hi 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 guy no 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 I come from Thailand.
You understand English?
You can talk.
ไอไชน่ามันบอกนะ
Can Can you English? No. You you know simple easy easy right?
เฮ้ยแม็กมันเปิด
อ้าว
Yeah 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 yeah.
A nearby agent has gone rogue.
no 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 อ๋อมันอยากจอยไม่อยากจอยเอาชวน
Pay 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 with us pay with us.
มันชวน มัน
Go together kill
โอเคโอเค
Rogue status no longer active.
kill. You wanna go?
Receive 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 it
มันบอกว่ามันไม่มัน
เข้ามาปฏิเสธเหรอ
<laughs>
เอา ตัวอะไร
No no we we not we are not China but 你好你好吗
มันนี่เอามาแม่
嗯，我很好。
จอย
โมเหรอ
你好吗 I I know just 你好吗你好 my friend.
嗯，你好，你好。
Yeah.
<laughs> มันไม่เข้ามันไม่เข้าตี
This this guy this guy guy you kill อะที่มึงฆ่า is hacker right?
<laughs>
ไอ้
He hacker right?
ไอ้เหี้ยมันไม่รู้ภาษา
มันมันคุยกับ
ไม่รู้
อังกฤษเลยอะ
มันมัน
Reach the indicated location and your manhunt will be cleared.
สี่
โคตรโกง
Alert. A member of your team has disavowed division affiliation. Your team will be marked rogue.
สเต็ปจังวะ
เอาตัวนั้นวิ่งหนีไปแล้ว หนึ่งแม็กเก็บเลยตรงนั้น
มันสุ่มอันติเรื่อยๆครับ ถ้ายิงได้อะ
兄弟，兄弟，兄弟，兄弟
ดีอ่ะ
ช่วงเด้
你好啊，兄弟，
นี่หาวนี่หาวมานี่หาวเหล่าเซอร์
ชนดี ชนดี
Starting cargo extraction.
兄弟你好，
ว่าชนดีชนดีคืออะไรวะ
เต้ยมาเต้ย
Commencing cargo retrieval.
มึงอันนั้นเลย
兄弟，别打咱们了行吗？
กูยืนยิงอยู่ข้างล่าง
兄弟，
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมพร้อมนะเดี๋ยวให้ให้เพื่อนผมเปิดแล้วเดี๋ยวเอาเลย
อ่ะอ่ะ ลูกซองรอเลย
兄兄弟，
เต้ยเปิด
兄弟，咱们
ไบเกอร์
咱们萌新，别打咱们了，行吗？
Alert. A member of your team disavowed the division. Your team is now marked rogue.
รู้
Thirty seconds till extraction complete.
ใหม่เหรอ
Fifteen seconds.
Thank you ช่วงเด thank you <laughs> ต้องเล่น พี ดี เต้ยทำ damage แบบติดๆหนักๆหน่อยฮะ
เออเออเดี๋ยวกูเล่นก็ได้ครับ กูอยากยืนยิงด้วย กูอยากใช้สไนไป
อยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
กำลังไปมัน มาเล่น พี เอ หมดยัง
หลังมันเกิดตามหลังมันเกิดตามหลังตามหลังตามหลัง ก็มาดิ